สุขสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เกษตรวิถีพุทธ สวนพุทธเกษตรวันนี้ สัญจรพาท่านผู้ชมนอกสถานที่นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของพื้นที่นะครับนะ นี่คือความสวยงามของพื้นที่นะครับ ที่เรา พบเห็นนะ เต็มไปด้วยต้นหมากนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับท่าน ต้นหมาก ที่เห็นด้านนั้นนะครับ เป็น ต้นมะพร้าวสลับด้วย ทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับ นี่คือบรรยากาศในยามเย็นนะครับ ที่ ระหว่างทางนะครับ ที่เราได้มา เที่ยวชมและพบกับสัมผัสกับบรรยากาศเช่นนี้นะครับ สดชื่นยิ่งนักครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ